ดูพระเณรเรา ดูคนต่างประเทศเขาต้องไปต่อวีซ่าต้องไปทำอะไรต่ออะไร ส่วนพวกเราที่อยู่ในนี้ เราต้องอาศัยความกระตือรือร้น เพราะเวลามันจำกัด เวลาต่างๆเป็นเวลาที่จำกัดมากทุกวันนี้ ไม่แน่นอน อย่างเดินในตลาดเตลิดนี่เราจะให้คนเดินตามหลังเราไม่ได้ เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบเดียวกันกับต่างประเทศ มันคุ้มคลั่งมาขึ้นมาปุ๊บมันเอามีดแทงกันเลย ที่อุดรตาย เด็กอายุ 15-16 ปี มีคนเดินตามหลัง นักเรียนด้วยกัน เอามีดแทงกันเฉยๆมีดเสียบหลังตายเลย เช่นในตลาดตลาดอะไรต่ออะไรนี่มัน ไม่ได้ว่าปลอดภัยอะไรนะทุกวัน ต่างประเทศก็เหมือนกัน ทั่วโลกเหมือนกันหมด ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนี่ไม่มีเลย ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่ ไม่มีใครคาดคิดถึง อย่างตอนโคราชนั่นก็ตายไปตั้งหลายคนแล้วตอนลพบุรีอีก มาเร็วๆนี้ก็มา เด็กเดิน มาจากโรงเรียน เอามีดจิ้มกันตาย อยู่ทั่วทุกจังหวัด นะความปลอดภัยไม่ได้ ถ้า มันเป็นอย่างนั้นขึ้นมามัน สภาพจิตใจของเรามีสติ ตั้งมั่นอยู่ไหม ในขณะที่เราเดินเรายืนเรานั่งเรานอนในทุกอริยบถ ดู ในครั้งพุทธกาล คนไปฟังเทศน์พระเจ้าเทศน์ตลอดคืน ไปรักษาศีลอุโบสถ กลับออกจากวัดมา นึกลงไปล้างหน้าอยู่ในสระ แล้วโจร ขโมยถุงเงินเข้ามา แล้วก็ไล่มา ไอ้เจ้าโจรมันก็วิ่งเฉียดไปที่สระ ที่คนล้างหน้าอยู่ มันโยนถุงเงินลงไปในน้ำ แล้วพอ โจรมาก็เห็นคนนี้ ล้างหน้า เขาก็จับไป เราบอกเพราะเราคนเดียว เขาไล่กันมา 2-3 คน เราก็ยืนยันว่าเราเพิ่งออกมาจากวัดจากวัดอะไรตัว ก็จับไปลงทัณฑ์ ในครั้งพุทธกาลก็เคยมี แต่สภาพจิตใจของเขา ถึงแม้จะถูกลงทัณฑ์ลงโทษอะไรก็ตามสภาพจิตใจของเขายอมรับเรื่องผลของกรรมกับวิบากของกรรม ฉะนั้นมันถ้าสภาพจิตใจของเราไม่มั่นคงจริงๆถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาแบบนั้นจริงๆมันจะไปโวยวายหา เรื่องหาอะไรต่ออะไรสารพัดเรื่อง แต่สภาพจิตใจของเขามั่นคง เมื่อถึงเกิดภัยพิบัติขึ้นมาอย่างนั้นก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของภัยพิบัติ มันเป็นเรื่องผลของกรรมกับวิบากของกรรมมาแต่ปางก่อน เมื่อเป็นเรื่องของกรรมมาแต่ปางก่อนเราไม่มีทางที่จะแก้ไข เพราะเราได้ทำไว้แล้วแต่ปางก่อน ฉะนั้นสภาพจิตใจมันไม่ตกต่ำอย่างเป็นพระโสดาบันก็เป็นพระโสดาบัน เป็นสกิทาคาเป็นอนาคาเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ได้ว่ากัน มันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก มีคนหนึ่ง บวชด้วยเอหิกับพระผู้มีพระภาค แต่ไม่มีบริขาร เมื่อพระพุทธเจ้าพูดถึงว่าให้ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด บริขารไม่เกิดขึ้น เครื่องนุ่งห่มไม่เกิดขึ้น ธรรมดาถ้าหากบวชด้วยเอหิภิกขุ เมื่อพระเจ้าพูดถึงว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้ว ผมก็จะโกน หลุดล่วงไปเอง มีไตรจีวรสอดใส่ร่างกาย เหมือนกับภิกษุที่บวชแล้วตั้ง100 พรรษา แต่อันนี้ไม่มีมัน ไม่มีก็ต้องไปแสวงหาผ้าเอง ก็เข้าไปในป่าช้าผีดิบ พวก โค มันก็เข้าไปในป่าช้าผีดิบเหมือนกันโคมันก็ไปกินอะไร กินผ้าที่พันศพ เนาะคนนี้ก็ไปเอาผ้า ที่พันศพ บัดนี้โคแม่ลูกอ่อนมันหวงลูกมันนี่ โคแม่ลูกอ่อนช้างแม่ลูกอ่อนพวกนี้พวกสัตว์ลูกอ่อนหมาแม่ลูกอ่อน มันไม่ดุธรรมชาติแต่พอเวลามันหวงลูกมันจะดุ มันจะกัดคนหมา โคก็เหมือนกันมันจะไล่ขวิดคน นี่ไม่มีความรู้เรื่อง สัตว์ เราก็ถือใจซื่อว่าเราไปเอาผ้าไม่ได้เกี่ยวกันกับสัตว์ แต่โคลูกอ่อน มันหวงลูกมันก็ไล่ เดินเฉียวไปใกล้ลูก ไล่ขวิดตาย ในป่าช้าผีดิบนะ แต่สภาพจิตใจของท่านได้เป็นพระอรหันต์ไปแล้ว เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ท่านยังไม่ได้บวช มาถึงแก่กรรมเสียก่อนนะ ก็ยอมรับตัวเองว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกญาติพี่น้องก็ยอมรับความเป็นจริง ของสัตว์โลก ตอนที่อาตมาเดินอยู่ที่ศรีลังกาอยู่ที่อินเดีย อาตมาเดินตามหลังที่จะข้ามไป บ้านนางชุชดา ควาย โอ้พอมันเห็นพระเห็นคนมันตกใจมันเดิน มันวิ่งทำท่าจะวิ่งมาหาเรา ดีว่าเรามีร่ม พอเราทำท่า มันทำท่าจะวิ่งมาหาเราเรากางร่ม พอเรากางร่มออกทำร่มกระพือกระพือมันก็เลยวิ่งหนีไปอีกทาง ร่มช่วยได้พวกสัตว์พวกนี้ ร่มพับร่มที่เราถือ พอเรากางร่มออกปุ๊บมันเป็นภาพที่มันใหญ่ขึ้น มันกลัวมันกลัวมันก็วิ่งหนีได้ แต่ยังไม่เคยทำกับช้าง ช้างมันเดินเข้ามาหาหรือมันวิ่งเข้ามาหา ไม่ได้ทำแต่ว่าพวกควายพวก วัวพวกโคพวกกระบือพวกอะไรพวกนี้ได้ หมาก็ได้ มันทำท่าเห่าเราเห่าเรากางร่มออกปุ๊บ โอ้ยวิ่งหนี เคยทำกับหมา ฉะนั้นการ ที่เราจะดำเนินชีวิตทุกวันนี้ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆ เรื่องภัยพิบัติต่างๆเราต้องเข้าใจ ภัยพิบัติจากพายุหรือจากน้ำ หรือจากแผ่นดินไหว เรามีศูนย์กลางรวมกันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศาลา ถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ ก้อนหินก้อนเหินร่วงลงมากันระเนระนาดฟังเสียงกึกก้องทั่ว เราต้องอยู่ในกุฏิของเราระวังเสียก่อนจนกว่าเสียงมันจะสงบ พอเสียงมันสงบแล้วเราถึงเดินมาที่ศาลา เป้าหมายคือมาที่ศาลา ภัยพิบัติทุกชนิด แม้เกิดศึกสงคราม ก็เข้ามาที่ศาลา ในรัศมีศาลา 2-4 ตารางกิโลเมตร จะปลอดภัย เพราะมันมีในแผนที่ทหาร มีวัดท่าขนุนวัดทองพระภูมิ วัดเวฬุวัน ตอนที่เขามาทำแผนที่ เขามานอนอยู่กับเรานี่เราบอกว่าต้องลงบันทึก ต้องขีดวงไว้นะที่วัดเรา ตอนที่เขามาทำแผนที่ปี 23 ก็มานอนอยู่ที่นี่เราก็เลยให้ขีดวงไว้3 วัด วัดท่าขนุนวัดทองพระภูมิวัดเวฬุวัน เกิดศึกสงครามก็จะปลอดภัยที่สุดปืนใหญ่ก็จะไม่ลงใน4 ตารางกิโลเมตร ฉะนั้น เรื่องภัยพิบัติต่างๆ ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยทุกวัน ไม่ว่าประเทศไหน เราฟังข่าวสารต่างๆเราฟังอะไรต่ออะไรต่างๆ เรามีทางเดียวที่จะหนีได้ก็คือเร่งภาวนาเร่งปฏิบัติ ชำระกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดให้สิ้นไป นั่นแหละ เป็นการดีที่สุด ถ้าเราชำระได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย เราจะจุติภพวันไหนก็ไม่มีปัญหา เพราะสภาพจิตใจของเราหลุดจากสังสารวัฏได้ ถ้าจิตใจของเรายังติดอยู่ในสังสารวัฏ มันยังจะต้องท่องเที่ยวอีก ในกามภพรูปภพอรูปภพนรูปภพมันยังจะต้องท่องเที่ยวอยู่ในภพทั้งสาม แต่การท่องเที่ยวนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในภพไหนก็ตาม มันมีการสิ้นสุด เมื่อมีการสิ้นสุดก็คือมีทุกข์ เป็นกำลัง อยู่ในเทวโลกพรหมโลก มนุษยโลกก็เหมือนกัน เวลาจะสิ้นสุดภพแต่ละภพ ความห่วงความอะไรอาวรณ์ แต่มันยังจะต้องสิ้นสุด มัน เพราะเรามีกิเลสคือมีความโลภความโกรธความหลง ต่อเมื่อเราไม่มีความโลภความโกรธความหลง มันจะสิ้นสุดอะไรก็เป็นเรื่องของธรรมดา ของสัตว์โลกนะ ฉะนั้นวิธีคิดวิธีการปฏิบัติ ตามธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าพูดไว้หมดแล้ว ข้อปฏิบัติต่างๆศีลสมาธิปัญญา วิปัสสนาฌานพูดไว้หมด จะอธิบายปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ สัญญาเวทยิตนิโรธพูดไว้หมดเลย เราจะทำหรือไม่ทำ เราจะเดินเข้าไปหามันหรือไม่เดินเข้าไปหา ไม่แตกต่างกันกับอาหารการกินมีอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน เราจะมาจับใส่ปากเราไหม ถ้าเราใส่ปากเราเคี้ยวเคี้ยวกลืนลงไปก็ได้เป็นประโยชน์กับเรา ถ้าหากเราไม่จับใส่ปากเราไม่ไหลเข้ามาเอง ของทุกอย่างไม่ไหลเข้ามาเอง ทุกอย่างต้องมีเหตุผลของมัน มรรคผลนิพพานมีอยู่แล้วแต่เราไม่เดินเข้าไปหาก็ มีมันก็มีอยู่ สมบัติในโลกในแผ่นดินนี่มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่ส่วนที่เป็นสมบัติของเรา ที่มาได้มาด้วยบุญ ด้วยกุศลของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีบุญมาก มันก็ได้มากมีบุญน้อย เราทำไว้น้อยมันก็มีน้อยเป็นเรื่องของธรรมดา กำลังเราน้อยเราก็หิ้วได้แค่นี้ กำลังเรามากเราก็เอาไปได้มาก ทรัพย์สมบัติในโลก ฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติ เมื่อเรามานึกถึงเรื่องมรณะภัย ถ้าหากเรานึกถึงเรื่องมรณะภัยแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยไม่เกี่ยว วันก่อนนั้นก็เด็กในท้องภูมิเป็นวิศวกรจบวิศวกรมาทำงานได้ ไม่ถึง2 ปี ที่เขามีไอ้จุด ดอกไม้ไฟปุ้งปุ้ง เยอะๆวันนี้ จุดกันตั้ง10 กว่านัด อายุแค่24 ปี ถึงแก่กรรมไปแล้ว เป็นวิศวกร วิศวกรก่อสร้างวิศวกรอะไรต่ออะไรมันก็ไม่เกี่ยว เรื่องคำว่า มัจจุราชไม่ได้เกี่ยวเลย เป็นอะไรมันก็ไม่เกี่ยวเมื่อถึงเวลาที่จะต้องจุติ อายุมากก็ไม่เกี่ยวอายุน้อยก็ไม่เกี่ยว อย่างทุกวันนี้ สำหรับคนที่ยังไม่ข้ามวัฏฏะได้ ยิ่งน่าเป็นห่วง แต่ถ้าเราข้ามได้แล้ว เราก็ต้องประคองตัวเราเองอีก ถึงเวลาที่จะจุติภพมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก มีอะไรติดอยู่ที่คอเหมือนกับว่ามีขยะ แต่มันก็ไม่เจ็บ